ตัวนะคะหมอลำน้ำฝนพัชดาพรลำซิ่งเสน่ห์อีสานค่ะซึ่งเดินทางมาจากบ้านสมม่วงตำบลพังทุยอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นค่ะ มาไกลนะคะมาไกลแต่ใจถึงกันนะคะวันนี้ชอบอะไรสั่งได้เลยนะคะถ้าร้องได้จะจัดให้ทันทีค่ะ ไม่มีอะไรจะมอบให้นอกจากเสียงเพลงม่วนๆก่อนล่ำมวนมวนมั่นๆนะคะและขออวยพรให้ทุกๆท่านนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองพาเอาเงินพาเอาทองพาเอาข้าวพาเอาของพาเอาโชคโภคทรัพย์บุญวาสนาบารมีมาสู่ตัวทุกๆท่านขอให้ทุกๆท่านจงมีแต่ความสุขเป็นมหาเศรษฐีค่ะ และขอบคุณพี่เอสุรินทร์นะคะถ้าไม่มีพี่เอสุรินทร์เราทีมงานลำซิ่งเสน่ห์อีสานก็จะไม่ได้มาทำการแสดงในค่ำคืนนี
ครับผม ครับผมข้อบคุณพี่ชายมากๆเลยแล้วกันอ่ะไปกันต่อครับอาจารย์นักดนตรี
สวัสดีค่ะ
สะอื้นอวยพรงานก่อนรับนี้ฝากตอนในช่วงนี้กันแล้วกันครับอยากจะน้อยฟังลำนำนะครับเป็นลำก่อนลำก่อนประโยคตอนผู้เฒ่าผู้แก่เฮานำนะครับวันนี้มีทุกรูปแบบทุกรสชาติ ให้พี่น้องได้ม้วนเสียน้ำกันเต็มที่ครับ ก่อนงานเก่าๆนะครับของอาจารย์เฉลิมพลมาลคำฝากตอน ในช่วงนี้ครับ โอ้ยอะไรสังคนห้องหัวเสากันมวนสังคนห้องหัวเสากันมวนก็มวนก็คืนงานเจ้าจังดอกเห็นกระรอกเขาโคแค่กันตาสะพันทั้งรังปีรถเพียงสุขีมันในสัมผัสดอกแก่ในสายมันสุโยสู้ต่อฟังส่วนว่าพี่สุดที่ทรมานน้ำปากหัวใจมันเอาน้ำเธอเอาเพชรเขาว่าละคำความดอกสั่งเพราะจะฟังมาบางแง่หักคนนี้แต่ว่าพี่มันอยู่ที่ท่านเห็นเธอผีเป็นเนื้อต้นแต่ความใจไว้ไว้มาให้มาเลยจึงคงคืนเสียงเธอเจ้าในพันให้สงไปพอจะได้ฝากส่งถึงนางความเป็นทักขนมที่ฉันโดนมาสุขเถิดนวลปรางเมื่อรักนางสมดังใจ จงสดใสกับรักไม่เถิดเอ๋ยนี่เสียงสะอื้นจากผู้ผิดหวังนะสาบเชิญตกเป็นเฉลยแอบมาร้องรำพันสุดจะบ้านไม่เห็นคนหังโคคอต่อแขนโอ้น้องนั้นคงสุขแสนโดดเดี่ยวรู้ไหมหนอว่าเป็นเก่าที่เจ้านั้นลืมแอบมายืนซึมส่งเสียงสะอื้นแทนคำชัยโยเสียงเขาโห ว่ามาเด้อควันเอ้ยเหมือนคำเย้ยว่าตัวเรานั้นไม่มีค่าหยดน้ำสังที่เขาหลังให้กันดาพี่ขอเอาน้ำตาแทนน้ำสังหลังให้นาง เออ เออจงเป็นสุขเถิดจงสุขีเถิดนาง ทั้งตัวให้มันพอไต่ตับเติมทั้งตัวให้มันพอไต่ตับเติมเดี๋ยวจะน้ำต้องให้โอ้ยใจเป็นสันสายพวกพี่ไรมีแต่ผิดบางที่พันคำพี่หันหากคนบ่มีใดถึงจังใดก็สิอดทนกันมาขอหันไปหอนสมองคิดคิดทวนสมควรต้องผู้เดียวรักปวดเบี้ยวแห่งเงี้ยวอับเฉาเขาบ่มาที่หลังที่อย่างใจรักโอเอาได้สู้เอาได้สู้พี่ขอเป็นทั้งพานเอาได้สู้พี่ขอเป็นทั้งพานในสำนักแต่รองพี่ขอห้องสมพรแล้วอ่อนอ่อนจากพี่คนจริงฟังแต่ยิ่งคนสวยจะอวยสั่งมาอ่อนโชคมีนะมาอ่อนผู้รบอ่อนพี่เธอบาง ขอให้รักของน้องจงจีรัง เสียงจากผู้ผิดหวังสะอื้นสั่งจงฟังพี่เจ้าสุขีส่วนพี่นี้ต้องช้ำสวงวันสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในโลกกว้างเป็นสักขีว่าผู้แพ้รักยังตระหนักด้วยความหวังดีสละแล้วชาตินี้คงไม่มีขอหนีจากไกล ใจน้องน้อยเสเป็นห้อยผ่าผ่านใจน้องน้อยเสเป็นห้อยผ่าผ่านนักประวันจนชื่นบอกความสัมตามเอื้อนมาสะเอื้อนมันบ่สวงดวงใจบ่มีให้เขารักเป็นผู้ของเอาแท้เพิ่นบ่แลไว้ทางอา สาวแหล่บ้านนา มีบ่น้อสาวแหล่ทั้งเมืองสุริ